สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริง ๆ นะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่แขวนทีวีอยู่นะครับ ต้องรุ่นนี้เลย รองรับทีวีได้ถึง 65 นิ้ว รับน้ำหนักได้ถึง 50 กิโล ติดตั้งง่ายราคาไม่แพง เพียงอันละ 250 บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทย เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนทางช่อง สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ หนังได้เปิดตัวมาที่เมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งนะครับ ที่ประเทศอิตาลี คืนนั้นฝนกำลังตกหนัก แล้วก็มีรถยนต์คันหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปโรงพยาบาล ในรถมีหญิงชราคนหนึ่ง เธอชื่อว่าอารีนา เธอกำลังพาลูกสาวของเธอไปโรงพยาบาล ลูกสาวของเธอมีชื่อว่านาตาเลียนะครับ เมื่อไปถึงโรงพยาบาล อารีนาก็ได้บอกกับนางพยาบาลที่เฝ้าเวรอยู่บอกว่าให้ช่วยไปตามหมอมาหน่อย เพราะตอนนี้ลูกสาวของเธอกำลังจะคลอดแล้ว แต่ว่าตอนนั้นไม่มีหมออยู่ที่โรงพยาบาลเลยนะครับ นางพยาบาลคนนั้นเลยต้องมาทำคลอดให้กับนาตาเลีย ในที่สุดเด็กทารกก็ได้คลอดออกมานะครับ แต่ทว่าทุกคนในห้องคลอดก็ได้ตกตะลึงกัน เพราะว่าตัวเด็กทารกนั้นได้ลอยขึ้นไปบนเพดาน แล้วนาตาเลียก็ได้ดึงสายสะดือลงมา เพื่อจะดึงตัวเด็กทารกลงมากอด เมื่อกลับมาถึงบ้าน อารีนาก็ได้ถามลูกสาวของเธอว่า พ่อของเด็กนั้นเป็นคนปกติหรือเปล่า นาตาเลียก็ตอบไปว่า ใช่สิ พ่อเขาก็เป็นคนปกติเหมือนพวกเราเนี่ยแหละ แล้วอารีนาก็บอกว่าเราจะให้เด็กคนนี้ออกไปข้างนอกบ้านไม่ได้ เราต้องเก็บเรื่องที่เด็กคนนี้ ตัวเบาไร้น้ำหนักไว้เป็นความลับ มันอันตรายเกินไปถ้าคนอื่นได้รู้เรื่องเข้า เช้าวันต่อมา พออารีนากับนาตาเลียตื่นขึ้นมา ก็ไม่เจอกับเด็กทารกคนนั้นแล้ว แต่ว่าพอมองไปที่เพดาน เจ้าหนูน้อยคนนั้นกำลังหลับอยู่บนเพดานนั่นเอง แล้วทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันปีนขึ้นไป เพื่อนำตัวหนูน้อยคนนั้นลงมานะครับ แล้วก็ได้ตั้งชื่อให้หนูน้อยคนนั้นว่าออสการ์ แต่ตอนนี้เรื่องที่อารีนากำลังกังวลก็คือ เรื่องของหลานชายที่ลอยได้กำลังจะถูกซุบซิบนินทาแล้วกระจายไปทั่วเมือง พูดไม่ทันขาดคำหญิงสาวสี่คนก็ได้มาเคาะประตูหน้าบ้าน แล้วก็ถามว่าได้หลานสาวหรือหลานชาย อารีนาก็ตอบไปว่าได้หลานชาย เขาชื่อว่าออสการ์แล้วพวกเธอก็ขอเข้าไปเห็นหน้าเจ้าหนูน้อยหน่อย ออสการ์ก็กำลังนอนอยู่ในเปลนะครับ พอพวกเธอจะขออุ้ม อารีนาก็พูดขึ้นมาว่า พวกคุณยังแตะตัวออสการ์ไม่ได้นะ หมอได้สั่งห้ามเอาไว้ เพราะว่าร่างกายของหนูน้อยยังไม่แข็งแรง พอแขกทั้งหมดได้กลับออกไปแล้ว นาตาเลียก็มาเฉลยว่า เธอได้ใช้เข็มขัดรัดออสการ์ไว้กับเปล ตอนนี้นาตาเลียกับอารีนาก็ได้ช่วยกันปีนขึ้นไปเอาที่นอนนุ่มๆไปติดไว้บนเพดานในห้องนอนของออสการ์นะครับเพราะว่าตอนนอนออสการ์จะลอยขึ้นไปนอนบนเพดานและเมื่อเวลาผ่านไปออสการ์ก็ได้โตขึ้นนาตาเลียก็ได้ตัดเสื้อกั๊กที่มันมีกระเป๋าใหญ่ๆเพื่อจะใส่ลูกตุ้มเหล็กถ่วงน้ำหนักไว้ในกระเป๋าเสื้อกั๊กที่ตรงหน้าอกของเสื้อกั๊กก็จะมีโลโก้ของแบทแมนซึ่งเป็นตัวการ์ตูนที่ออสการ์ได้โปรดปรานมากเมื่อใส่เสื้อกั๊กตัวนี้แล้วออสการ์ก็จะเดินได้เป็นปกติตัวของเขาจะไม่ลอยขึ้นไปแล้วเพราะว่ามันมีลูกตุ้มถ่วงน้ำหนักอยู่ในกระเป๋าเสื้อกั๊กนั่นเองนาตาเลียก็บอกกับแม่ของเธอไปว่าเธออยากจะให้ออสการ์ไปโรงเรียนแต่ว่าแม่ของเธอไม่เห็นด้วยและก็อาสาว่าจะเป็นคนสอนหนังสือให้กับออสการ์เองทุกอย่างที่ออสการ์ต้องรู้คุณยายคนนี้จะเป็นคนสอนเธอเอง แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับหลังจากที่ออสการ์ได้ดูการ์ตูนแบทแมนทางทีวีแล้วเขาก็ได้ไปถามแม่ของเขาว่าแม่ครับผมจะกระโดดได้เหมือนกับแบทแมนหรือเปล่าครับ นาตาเลียก็ตอบไปว่าได้สิแต่ต้องรอให้ลูกโตก่อนนะ แล้วแบทแมนทำไมออกไปข้างนอกได้แต่ผมออกไปข้างนอกไม่ได้ล่ะครับ นาตาเลียก็ได้แต่นิ่งเงียบไปและคืนนั้นเองเธอก็ได้พาออสการ์ออกไปข้างนอกบ้านพาไปเดินเล่นแม้ว่าอารีนาจะไม่เห็นด้วยก็ตามขณะที่ทั้งสองแม่ลูกกำลังเดินเล่นอยู่นั้นนะครับนาตาเลียก็ได้บอกกับออสการ์ไปว่าลูกจำแบทแมนตัวการ์ตูนที่ลูกชอบได้ไหมแบทแมนไม่เคยเผยความลับของเขาให้กับใครรู้ลูกก็เหมือนกันนะลูกห้ามบอกเรื่องราวของลูกกับใครๆทั้งนั้นหลังจากคืนนั้นนาตาเลียก็ได้พาออสการ์ออกไปเดินในเมืองพวกชาวบ้านก็รู้สึกแปลกใจเพราะว่าไม่เคยเห็นภาพแม่ลูกคู่นี้เดินออกมาด้วยกันเลย และเมื่อเดินมาถึงร้านขายของที่หนึ่งนะครับนาตาเลียก็ได้บอกกับออสการ์ไปว่าให้ออสการ์รออยู่หน้าร้านเธอจะเข้าไปซื้อของหน่อยระหว่างที่ออสการ์กำลังรออยู่เขาก็ได้เดินไปชนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าร้านนะครับทำให้เด็กผู้หญิงคนนั้นล้มลงพอเธอลุกขึ้นมาเธอก็บอกว่าเพื่อชดเชยความผิดออสการ์ต้องถือขวดน้ำแล้วเดินไปส่งเธอที่บ้านด้วยออสการ์ก็หยิบขวดน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็ลังเลว่าจะไปหรือไม่ไปดีแล้วในที่สุดออสการ์ก็เดินไปกับเด็กผู้หญิงคนนั้นทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันระหว่างทางเธอก็แนะนำตัวเองว่าเธอนั้นชื่ออากาตาระหว่างทางออสการ์ก็ได้ไปเจอกับเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับเด็กกลุ่มนั้นสะพายเป้ที่มันมีรูปแบทแมนอยู่ที่เป้อากาตาก็เลยถามมาว่าเธอชอบแบทแมนเหรอออสการ์ก็ตอบไปว่าใช่มันเป็นการ์ตูนตัวโปรดของผมเลย สักพักเด็กทั้งสองคนก็ได้มาหยุดดูทีวีที่ร้านขายทีวีนะครับขณะนั้นมันก็มีมิวสิกวิดีโอของศิลปินคนหนึ่งซึ่งอากาธานั้นชอบเธอมากจนได้พูดขึ้นมาว่าถ้าโตขึ้นเธออยากจะสวยเหมือนศิลปินคนนี้แล้วก็จะไปซื้อตุ้มหูให้เหมือนกับที่ศิลปินคนนี้กำลังใส่อยู่และตอนนั้นเองออสการ์ก็เริ่มรู้สึกหนักกับน้ำหนักของน้ำที่เขาถืออยู่เขาจึงเอาลูกตุ้มเหล็กที่ถ่วงอยู่ในเสื้อกั๊กของเขาทิ้งลงไปที่หน้าร้านขายทีวีนะครับแล้วเด็กสองคนก็เดินต่อจนไปถึงที่บ้านของอากาธาตอนนั้นเองอากาธาก็บอกว่าให้ออสการ์ส่งน้ำมาให้เธอได้แล้วเพราะว่าเธอจะเข้าบ้านแต่ออสการ์ก็ได้ปฏิเสธไปบอกว่าฉันส่งน้ำให้เธอไม่ได้อากาธาก็เลยถามไปว่าทำไม ออสการ์บอกว่าฉันส่งให้ไม่ได้จริงๆจนอากาธาได้ไปแย่งขวดน้ำจากออสการ์นะครับทันใดนั้นเองออสการ์ก็ได้ลอยขึ้นไปชนกับเพดานกันศาสตร์แล้วเขาก็บอกว่าให้อากาธาช่วยเขาด้วยอากาธาจึงเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปหยิบเป้สีชมพูมาจากนั้นเธอก็ดึงตัวออสการ์แล้วก็ให้เขาสะพายเป้ไว้ข้างหลังเพื่อถ่วงน้ำหนักพร้อมกับบอกว่าถึงมันจะไม่มีรูปแบทแมนแต่มันก็สวยดีนะออสการ์พอได้ยินแบบนั้นเขาก็ยิ้มออกมานะครับแล้วก็บอกกับอากาธาไปว่าเธออย่าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะเรื่องที่ฉันลอยได้อากาธาก็สัญญาว่าจะไม่เล่าให้ใครฟังแล้วทั้งสองคนก็เกี่ยวก้อยสัญญากันว่าจะไม่บอกใครเรื่องนี้เมื่อออสการ์กลับมาถึงบ้านเขาก็ได้เล่าเรื่องอากาธาให้แม่ฟังแล้วก็บอกว่าเธอได้ให้กระเป๋าเป้ใบใหม่มาด้วยตอนนี้ผมไม่ต้องใช้ลูกตุ้มถ่วงน้ำหนักอีกแล้วจากนั้นวันต่อๆมาอากาธาก็มาเล่นกับออสการ์ที่บ้านของเขานะครับมานั่งดูทีวีด้วยกันมาเล่นชิงช้าจนทั้งสองคนนั้นสนิทกันมากทุกอย่างมันกำลังจะไปได้ดีอยู่แล้วนะครับก็มีอยู่วันหนึ่งคุณยายของอากาธาก็มาส่งอากาธาที่บ้านของออสการ์พอเด็กๆทั้งสองคนได้วิ่งออกไปเล่นกันแล้วคุณยายก็พูดกับนาตาเลียว่ามันช่างน่ารักจริงๆเวลาที่พวกเขารักกันในวัยขนาดนี้รู้ไหมเมื่อวันก่อนอากาธาบอกฉันว่ายังไงเธอบอกว่ายายคะหนูชอบออสการ์เพราะว่าเขาเป็นฮีโร่ตัวจริงและเขาก็เหาะได้ด้วยพอนาตาเลียได้ฟังแบบนั้นเธอก็รู้สึกอึ้งไปเลย หลังจากวันนั้นเธอก็ไม่ได้ให้อากาธามาเล่นกับออสการ์ที่บ้านของเธออีกแล้วเด็กทั้งสองคนก็ไม่ได้เจอกันเลยนับตั้งแต่วันนั้น แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับก็มีตำรวจได้เข้ามาที่บ้านของนาตาเลียแล้วก็บอกว่าได้ข่าวว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมทางนาตาเลียก็ได้ตอบไปว่าจริงๆแล้วออสการ์ลูกของฉันเขาป่วยทางตำรวจก็เลยบอกไปว่าถ้าป่วยก็ต้องมีใบรับรองแพทย์และก็หวังว่าถ้าผมกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเด็กคนนี้คงได้ไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะแล้วนาตาเลียก็ได้จัดการเรื่องโรงเรียนของออสการ์นะครับและเมื่อถึงวันที่จะต้องไปส่งออสการ์ไปโรงเรียนเธอก็ได้เดินไปส่งลูกชายแต่ว่าพอไปถึงหน้าห้องเรียนมันก็มีที่แขวนเป้ที่มันมีชื่อของออสการ์อยู่แต่ว่าทั้งสองคนแม่ลูกต่างรู้ดีกันว่าถ้าออสการ์แขวนเป้ไว้ตรงนั้นอะไรจะเกิดขึ้นเธอจึงพาออสการ์เดินกลับออกมาที่รถ แล้วเวลาก็ผ่านไปหลายปีนะครับทั้งครอบครัวก็ได้ย้ายจากหมู่บ้านนี้ไปอยู่ที่บ้านกลางหุบเขาห่างไกลผู้คนและวันนี้คุณยายอารีนาก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วส่วนออสการ์ก็ได้โตเป็นหนุ่มแล้วเหมือนกันเขาอาศัยอยู่กับแม่เพียงลำพังสองคนแต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือเวลาที่เขาไปไหนเขาจะยังคงสะพายเป้สีชมพูใบนั้นติดตัวเขาไปด้วยตลอดเวลาชีวิตของออสการ์ตอนนี้วันๆเขาก็จะอ่านหนังสือเขียนหนังสือแล้วก็ดูทีวีนะครับพอตกตอนเย็นเขาก็จะไปรับแม่ที่กลับจากที่ทำงานเขาจะไปรอแม่ของเขาที่บาร์แห่งหนึ่ง ขณะที่นั่งรอแม่อยู่ออสการ์ก็จะเอาหนังสือออกมาอ่านนะครับแต่เพื่อนๆของเขาก็จะนั่งกินเบียร์กันพอแม่มาถึงแม่ก็บอกว่าให้ออสการ์อยู่ต่อกับเพื่อนๆก่อนก็ได้เพราะคืนนี้มันมีงานเทศกาลที่หมู่บ้านลูกจะได้ไปสนุกกับเพื่อนๆแต่ว่าเขาก็ปฏิเสธไปบอกว่าอยากจะกลับบ้านขณะที่กำลังทานข้าวเย็นกันอยู่ที่บ้านนะครับนาตาเลียก็ได้ถามลูกชายของเขาว่าทำไมลูกถึงไม่อยากไปงานเทศกาลล่ะที่นั่นมีชาวบ้านอยู่กันเต็มไปหมดเลยมีการจุดพลุมีการเต้นรำและออสการ์ก็ตอบไปว่ามันก็คงเหมือนเดิมเหมือนทุกๆปีนั่นแหละเราไปที่นั่นมาเป็น10 ปีแล้วแล้วนาตาเลียก็บอกไปว่าปีนี้ลูกอาจจะสนุกก็ได้แล้วออสการ์ก็ตอบมาว่าผมคงจะสนุกกว่านี้เยอะถ้าผมถอดเป้ออกได้แล้วคืนนั้นออสการ์ก็ได้ออกไปยืนดูการจุดพลุที่มันยิงขึ้นมาจากงานเทศกาลในหมู่บ้านด้วยความเหงา แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับขณะที่ออสการ์กำลังรอแม่ของเขาที่บาร์ตอนนั้นมันก็ได้มีการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลแต่ว่าภาพการถ่ายทอดสดจากทีวีมันได้ดับไปมันเกิดจากเสาอากาศบนหลังคามันบิดแล้วเพื่อนของออสการ์ก็บอกว่าให้ออสการ์ไปหยิบบันไดมาแล้วเราจะได้ขึ้นไปซ่อมมันแต่ว่าออสการ์บอกไม่ต้องหรอกเดี๋ยวฉันจะเหาะขึ้นหลังคาไปเองให้เหมือนแบทแมนตอนนั้นเองนาตาเลียก็ได้มองมาที่ออสการ์นะครับแล้วก็พูดเบาๆไปว่าไม่นะออสการ์จากนั้นเธอก็ได้พาออสการ์กลับบ้านนะครับระหว่างทางที่เดินกลับบ้านไปออสการ์ก็ได้ถามแม่ว่าแม่กลัวใช่ไหมผมอยากจะรู้แค่นั้นเองว่าพวกเขาจะพูดยังไงกันถ้าพวกเขารู้ว่าผมเหาะได้อาจจะมีบางคนอยากจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับผมก็ได้แล้วนาตาเลียก็บอกไปว่าโลกมันไม่ได้เป็นอย่างที่ลูกคิดหรอกนะพอได้แล้วกลับบ้านกันดีกว่าลูกคงดื่มมากไปแล้วแล้วคืนนั้นเองออสการ์ก็ได้ดูทีวีรายการหนึ่งนะครับมันเป็นรายการที่เกี่ยวข้องกับคนเหนือมนุษย์รายการนั้นมันจะให้มนุษย์ที่มีความสามารถพิเศษมาโชว์ความสามารถของเขาแต่ละคนออสการ์ก็เริ่มรู้สึกสนใจอยากจะมีส่วนร่วมในรายการนี้บ้างเขาจึงจดรายละเอียดของรายการนะครับแล้วคืนนั้นเขาก็ได้ตัดสินใจเพื่อไปทำตามความฝันของเขาก่อนจะออกเดินทางจากบ้านออสการ์ก็ได้เขียนโน้ตทิ้งไว้ให้แม่ของเขาบอกว่าผมจะโทรหาแม่ให้เร็วที่สุดขอโทษด้วยครับแม่ และเมื่อถึงวันที่รายการคนเหนือมนุษย์ได้ออกอากาศคนที่กำลังจะแสดงความสามารถเป็นคนต่อไปก็คือออสการ์นะครับตอนนั้นเองที่บ้านของนาตาเลียก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นพอนาตาเลียไปรับสายเพื่อนบ้านก็บอกว่าให้เธอรีบไปเปิดดูทีวีเพราะว่าตอนนี้ลูกชายของเธอกำลังออกทีวีอยู่นาตาเลียจึงรีบไปเปิดทีวีนะครับและภาพที่เธอเห็นก็ทำให้เธออึ้งไปเลยเพราะว่าเธอเห็นออสการ์กำลังทิ้งเป้สีชมพูลงกับพื้นและตัวของเขาก็กำลังลอยขึ้นไปในอากาศขณะที่ออสการ์กำลังอยู่ในห้องพักของเขานะครับก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาแล้วก็บอกว่าอยากจะพูดคุยกับเขาหน่อยและเมื่อได้เจอกันชายคนนี้ก็แนะนำตัวว่าเขาชื่อดาวิดเขาอยากจะมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับออสการ์เขาจะคอยหางานให้กับออสการ์และทำให้ออสการ์มีชื่อเสียงโด่งดังเขาขอค่าเหนื่อยแค่ 10% จากรายได้ของออสการ์เท่านั้น ดาวิดก็บอกไปว่าไม่มีใครรู้จักคุณจนกระทั่งเมื่อวานนี้ ตอนนี้คุณดังไปทุกที่แล้ว ผมจะทำให้ทุกคนยอมเสียเงิน เพื่อเข้ามาดูการแสดงของคุณให้ได้ และผมขอตั้งชื่อในการแสดงของคุณว่าออสการ์ชายผู้ไร้แรงโน้มถ่วง แล้ววันต่อมาออสการ์กับดาวิดก็ได้มาเซ็นสัญญากันนะครับ ตอนนั้นเองออสการ์ก็ได้บอกกับดาวิดไปว่า เขาอยากจะให้มีคนมาเขียนประวัติของเขาทำเป็นหนังสือ สิ่งนี้คือความฝันของเขา ดาวิดก็บอกไปว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอแหละออสการ์ ถ้าคุณมีชื่อเสียงแล้ว ทุกอย่างจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง แล้วดาวิดก็พาออสการ์ไปชมบ้านหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่าผมขอมอบบ้านหลังนี้ให้เป็นของขวัญกับคุณ ออสการ์ก็ตกใจนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พูดขึ้นมาว่าผมอยากให้แม่ของผมมาอยู่ที่นี่ด้วยจัง แล้วหลังจากวันนั้นออสการ์ก็ได้เริ่มเปิดการแสดงนะครับ มีรูปของเขาอยู่เต็มไปทั่วเมืองไปหมด ตั๋วการแสดงก็ขายเกลี้ยง ผู้คนต่างชอบแล้วก็แปลกใจมากกับการแสดงของออสการ์ เขาได้ไปถ่ายแบบโฆษณาลงปกนิตยสารชื่อดัง แล้วก็ได้โทรไปหาแม่ บอกกับแม่ว่าเขาได้ส่งนิตยสารไปให้แม่แล้ว แม่เห็นหรือยังว่าตอนนี้เขาดังมากแล้ว และเมื่อเวลาผ่านไปการแสดงของออสการ์ก็ยิ่งเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนนะครับ เวลาเขาจะไปไหนมาไหน ก็มีพวกนักข่าวคอยติดตามเขาอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ตามทีวีเราก็จะได้เห็นออสการ์เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทเป้ชื่อดังแห่งหนึ่ง แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ขณะที่อยู่ในห้องแต่งตัวก่อนที่จะทำการแสดงออสการ์ได้ร่างคำพูด สิ่งที่เขาอยากจะพูดตอนที่เขากำลังเหาะอยู่ พอเขาบอกกับดาวิดไป ดาวิดก็บอกว่าไม่ต้องพูดอะไรหรอก ไม่มีใครสนใจสิ่งที่คุณจะพูด แค่ตีลังกากลางอากาศ แล้วทำให้พวกเขาหัวเราะ แค่นั้นก็พอแล้ว และวันนั้นออสการ์ก็ได้ไปทำการแสดง แต่ว่าในใจเขามันเริ่มต่อต้านนิดๆแล้วนะครับ ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นี้มันใช่ตัวเขาหรือเปล่า แล้วมันก็มีรายงานข่าวทางทีวีชิ้นหนึ่งนะครับ มีผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่หมู่บ้านที่ออสการ์เกิด แล้วก็ได้รายงานว่าที่นี่มีนักท่องเที่ยวเดินทางกันมามากมาย เพื่อมาหาซื้อของที่ระลึกที่มีรูปร่างหน้าตาของออสการ์ ตอนนี้ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ของเขาด้วย แล้วผู้สื่อข่าวก็ได้พาเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ เธอได้ชี้ให้ดูชุดเสื้อผ้าเด็กอ่อนที่ออสการ์เคยใส่ตอนเป็นทารก สมุดพกผลการเรียนของออสการ์ที่อยู่ในตู้กระจก และสิ่งที่สำคัญของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็คือ เป้ที่ชายผู้ไร้แรงโน้มถ่วงได้เคยใช้มาก่อน และที่ลานหน้าบ้านที่ออสการ์ได้เติบโตขึ้นมา ก็มีอนุสาวรีย์รูปปั้นของเขาไปตั้งอยู่นะครับ ที่ฐานของรูปปั้นก็มีข้อความเขียนไว้ว่า นี่คือที่ที่เขาเหาะเป็นครั้งแรก ที่ประตูหน้าบ้านของออสการ์ก็มีคนไปถ่ายรูปกันมากมายนะครับ และผู้สื่อข่าวก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่คือบ้านที่ชายผู้ไร้แรงโน้มถ่วงเกิดขึ้นมา เด็กที่ขาดพ่อและถูกเลี้ยงดูโดยแม่ที่ไร้หัวใจ ออสการ์ก็ดูรายงานชิ้นนี้อยู่นะครับและเขาก็รู้ดีว่าสิ่งที่ผู้สื่อข่าวพูดออกมานั้นเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเขาไม่เคยเรียนหนังสือที่ไหนมาก่อนเลยเรื่องเสื้อผ้าตอนเป็นเด็กของเขาด้วยแถมกระเป๋าเป้อีกเขาก็ใช้แต่สีชมพูใบนี้ใบเดียว แต่ที่สำคัญสิ่งที่ผู้สื่อข่าวพูดถึงแม่ของเขาว่าเป็นหญิงที่ไร้หัวใจนั้นเขาอยากจะให้ผู้สื่อข่าวคนนั้นไปขอโทษแม่ของเขาออสการ์เลยได้บอกกับดาวิดไปว่าให้ติดต่อผู้สื่อข่าวคนนั้นแล้วให้โทรไปขอโทษแม่ของเขาด้วยแต่ดาวิดไม่ยอมนะครับเขาบอกว่าวงการนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละคุณต้องปล่อยวางซะบ้างนี่ก็เป็นครั้งที่2นะครับที่ออสการ์เริ่มต่อต้านดาวิดอยู่ในใจและอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ออสการ์รู้สึกไม่พอใจดาวิดก็คือเขาได้พาออสการ์ไปเจอกับคนที่จะทำหนังสือประวัติของออสการ์นะครับออสการ์ก็ได้บอกว่าเขามีไอเดียเขาเตรียมไว้ให้แล้วแล้วเขาก็ยื่นไปให้กับคนที่จะทำหนังสือดูนะครับพอพวกนั้นได้อ่านแล้วก็บอกไปว่าพวกเขาก็มีไอเดียมาเหมือนกันมันจะเริ่มต้นจากที่ในห้องเรียนออสการ์พบว่าตัวเองเหาะได้แล้วตอนนั้นเองก็มีเพื่อนตกจากดาดฟ้าลงมาแล้วออสการ์ก็ได้เหาะขึ้นไปช่วยเพื่อนของเขาเอาไว้คุณได้ถูกเลี้ยงดูมาจากครอบครัวที่ยากจน คนอ่านจะชอบอะไรที่เริ่มต้นด้วยความยากลำบากแต่ออสการ์ก็ได้แย้งไปว่าถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ชีวิตของผมแล้วผมไม่เคยเรียนหนังสือเลยและบ้านผมก็ไม่ได้ยากจนมากด้วยแล้วออสการ์ก็ได้ขอตัวออกไปจากการสนทนานั้นวันรุ่งขึ้นออสการ์ก็ได้มาบอกกับดาวิดว่าผมพอแล้วผมไม่เอาแล้วดาวิดก็บอกกันว่าแต่คุณยังมีสัญญาอยู่นะถ้าคุณยกเลิกสัญญาคุณจะโดนปรับออสการ์ก็เลยบอกไปว่าผมจะยอมจ่ายค่าปรับแล้วคุณก็ให้ข่าวไปเลยว่าผมได้ตายไปแล้วชายผู้ไร้แรงโน้มถ่วงได้เหาะหายไปแล้ว จากนั้นข่าวทางทีวีก็ได้บอกว่าออสการ์หรือที่เรารู้จักกันในนามชายผู้ไร้แรงโน้มถ่วงได้เสียชีวิตลงแล้ว แล้วเวลาก็ผ่านไปอีกหลายปีนะครับตอนนี้คุณแม่นาตาเลียก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วเหมือนกันออสการ์นั้นอยู่คนเดียวเขาได้ปลอมตัวเป็นชายร่างพิการอาศัยอยู่บนรถเข็นแล้วก็ไว้หนวดไว้เคราใช้หมวกปิดบังใบหน้าพร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเดสกี้ตอนนี้ออสการ์ก็ได้ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับที่โรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับโรงแรมนี้ถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยก็จะคล้ายๆกับโรงแรมม่านรูดนะครับจะมีผู้หญิงคอยให้บริการลูกค้าที่มาพักในโรงแรมบางวันเมื่อเลิกงานแล้วออสการ์ก็จะลุกจากเก้าอี้คนพิการนะครับเดินไปเดินมาพร้อมกับสะพายเป้สีชมพูเอาไว้ที่หลังเหมือนเดิมแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก่อนที่เขาจะเลิกงานเขาก็ได้มาตรวจกุญแจห้องแล้วก็พบว่าห้อง 405 ยังไม่ได้เอากุญแจมาคืนเขาคิดว่าอาจจะมีปัญหาที่ห้องนี้ก็ได้เขาจึงตรงไปที่ห้อง 405 นะครับพอไปเคาะห้องก็มีผู้หญิงที่ให้บริการคนหนึ่งออกมาถามว่ามีอะไรหรือเปล่าออสการ์ก็ตอบไปว่าเห็นคุณยังไม่เอากุญแจห้องไปคืนผมเลยมาตรวจดูว่าทุกอย่างนั้นเรียบร้อยดีใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี จากนั้นออสการ์ก็เลยหันหลังกลับแล้วเดินออกมา แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเห็นเป้สีชมพู เธอก็จำได้ทันที เธอจึงเดินตามออสการ์มา แล้วก็ตะโกนเรียกเขาว่าออสการ์นั่นคุณใช่ไหม พอออสการ์หันกลับมา เขาก็บอกว่าคุณอาจจำคนผิดแล้วนะครับ ผมไม่ใช่ออสการ์ผมชื่อเดสกี้ ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าฉันจำคุณได้ออสการ์นี่ฉันเองอากาธาไง เพื่อนของเธอตอนเด็กๆออสการ์ก็นิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วในที่สุดเขาก็จำอากาธาได้ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ออกไปเดินเล่นกัน อากาธาก็ถามว่าทำไมในทีวีบอกว่าคุณตายไปแล้วล่ะ ออสการ์ก็ได้เล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง อากาธาก็บอกไว้ว่าจริงๆ ฉันก็อยากจะติดต่อคุณนะ แต่ว่าตอนนั้นคุณดังมาก คุณอาจจะลืมฉันไปแล้วด้วยซ้ำไป แล้วทั้งสองคนก็ได้เข้าไปนั่งดื่มกาแฟกันนะครับ อากาธาก็ถามว่าตอนนี้คุณมีครอบครัวแล้วหรือยัง ออสการ์ก็ตอบไปว่าไม่มี อากาธาก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าคนที่มีชื่อเสียงอย่างออสการ์จะยังไม่มีแฟน แต่ออสการ์ก็บอกว่าตอนนี้เขาไม่ได้รวยและก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรแล้ว เขาเป็นแค่คนธรรมดา ทุกคนคิดว่าเขาเป็นคนพิการด้วยซ้ำไปตอนนี้ แล้วอากาธาก็ถามขึ้นว่า แล้วคุณเคยรักใครบ้างหรือเปล่า ออสการ์ก็ยิ้มยิ้มนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่รู้สิ เคยครั้งหนึ่งมั้ง เธอตัวเล็กๆ ตาโตๆแล้วเธอก็อยากได้ตุ้มหูคู่หนึ่งพอพูดมาถึงตรงนี้ อากาธาก็บอกว่าพอเถอะไปกันได้แล้ว เร็วเข้า แล้วเธอก็รีบลุกขึ้น แล้วก็เดินออกจากร้านไป แล้วหนังก็ได้ตัดภาพของออสการ์กับอากาธาตอนที่เป็นเด็ก ทั้งสองคนกำลังนั่งดื่มกาแฟกัน แล้วออสการ์ก็ได้ชวนอากาธาไปที่ห้องของเขานะครับ บอกว่ามีอะไรจะให้ดู พอไปถึงที่ห้องออสการ์ก็ได้เปิดมิวสิกวิดีโอของศิลปินคนโปรดของอากาธาที่ทั้งสองคนเคยยืนดูด้วยกันตอนที่เป็นเด็กๆ อากาธาก็รู้สึกตื่นเต้นมาก จากนั้นทั้งสองคนก็ได้เต้นตามมิวสิกวิดีโอจนออสการ์ลอยขึ้นไปติดเพดานเลยครับ จากวันนั้นทั้งสองคนก็ได้ใช้เวลาด้วยกันนะครับ ไปวิ่งเล่น ไปดูหนัง และในที่สุดเขาทั้งสองคนก็ได้มีอะไรกัน ทุกอย่างกำลังจะไปด้วยดีนะครับ และมันก็มีวันหนึ่ง ขณะที่อากาธาพาลูกค้าของเธอมาที่โรงแรม ออสการ์ก็ได้ยื่นดอกกุหลาบไปให้เธอ พออากาธาขึ้นไปที่ห้องกับลูกค้าของเธอ ลูกค้าของเธอก็พูดขึ้นมาว่าช่างน่าสงสารผู้ชายคนนั้นนะเขาหลงรักคุณหรือไงคำพูดนี้มันทำให้อากาธาโกรธขึ้นมา แล้วก็ได้ไล่ลูกค้าคนนั้นให้กลับบ้านไป จากนั้นเธอก็ได้ลงไปหาออสการ์แล้วก็ได้ต่อว่าเขา เธอบอกว่าคุณคิดบ้าอะไรของคุณเนี่ย เราจะมีชีวิตอยู่ด้วยกันแบบไหนออสการ์ ฉันจะไม่ยอมจนอีกแล้ว เข้าใจไหม ดูเราสิ คุณอยากจะไปออกทีวีอีกหรือไง โสเภณีกับคนพิการ คำพูดนี้มันก็ทำให้ออสการ์รู้สึกเสียใจนะครับ ออสการ์ก็เลยบอกว่า ผมขอโทษ คุณพูดถูกแล้ว แล้วออสการ์ก็เดินจากไป อากาธาเอง เธอก็รู้สึกผิดเหมือนกัน ที่เธอได้พูดรุนแรงกับออสการ์ไปแบบนั้น แล้วจากวันนั้นออสการ์ก็เลยกลับไปที่บ้านเกิดของเขานะครับ ตอนนี้ที่เมืองนั้นมันดูเป็นเมืองร้าง จากที่เคยมีนักท่องเที่ยว เข้ามาเที่ยวเมืองมาดูพิพิธภัณฑ์ของออสการ์ ตอนนี้มันเป็นเหมือนซากปรักหักพัง ออสการ์ได้กลับไปที่บ้านของเขา ข้าวของในบ้านยังคงอยู่เหมือนเดิม รอยเท้าของเขายังคงอยู่บนเพดาน เขาคิดถึงแม่และยายของเขามาก ไม่มีที่ไหนที่มันทำให้เขามีความสุขเหมือนที่บ้านแห่งนี้อีกแล้ว เขาจึงตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือต่อจากนี้ที่บ้านแห่งนี้ และตอนนั้นเองมันก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นนะครับ พอออสการ์ไปเปิดประตูดู เขาก็เจอกับอากาธา อากาธานั้นใส่เสื้อกันหนาวสีชมพู ตัวที่เธอเคยใส่ตอนเด็กๆ ในมือก็ถือเป้สีชมพู แล้วก็พูดขึ้นว่า เป้ใบนี้มันไม่มีรูปแบทแมน แต่มันก็สวยดีนะ แล้วเวลาก็ผ่านไปนะครับ เช้าวันนี้ออสการ์กำลังจะออกไปทำงาน อากาธาตอนนี้เธอได้ตั้งท้องแล้ว เธอได้ออกมาส่งสามีไปทำงาน แล้วบอกให้เขาตั้งใจทำงาน งานที่ออสการ์ทำตอนนี้เป็นเหมือนงานในฝันของเขาเลยนะครับ เพราะเขาจะแต่งตัวเป็นแบทแมน แล้วเหาะขึ้นไปตามตึกสูงต่างๆ ใช่แล้วครับ เขาทำงานเป็นคนเช็ดกระจกตามตึกสูงๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ